สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามจเรผ่านช่องทาง YouTube นะครับ โอเคครับ ขออีกเทคหนึ่งนะครับ โอ้โห เมื่อกี้รับไม่ได้ เห็นหน้าตัวเองในกล้องแล้วแบบ ก็เลยต้องนี่ครับ ไปจัดการ โกนหนวดโกนเคราสักหน่อยนะฮะ โอ้โห โควิดเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ไปไหนจริงๆ อยู่บ้าน ถ้าตัดผมเองได้เนี่ย พี่เลตัดไปแล้วนะครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ ขออีกเทคเมื่อกี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามจเรรีแลคในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้คนติดตามพี่เล500 แล้วนะฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลย ยิ่งโดยเฉพาะวิวที่เกี่ยวกับกล้วยเนี่ย ตอนนี้ 20,000 แล้ว ขอบคุณมากๆ แค่อาทิตย์เดียวเอง ดังนั้นวันนี้พี่เลก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่ง ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นที่สนใจของพวกเราด้วยก็คือ เลี้ยงกล้วย กี่เดือน ถึงจะคืนทุน วันนี้พี่เลเอาตัวอย่างกล้วยมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เรียกว่าแดงอินโด ซึ่งราคาตอนนี้ก็จี๊ดมากๆเลย บางคนก็ซื้อมา 50,000 60,000 บางคนก็อาจจะแสน 200,000 150,000 อะไรอ่ะแล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวพี่เลจะลองมาทำตัวเลขดู เอาสัก 150,000แล้วกัน ลองมาดู ว่าถ้าเกิดเราจะเอาเงินดอกเบี้ยธนาคารมาธกส.มาสหกรณ์มาเอาง่ายๆ เหมือนเราลงทุนอะ ลงทุนในงบ 150,000 อีกกี่เดือน จะคืนทุน อ่ะโอเค แบบเลียวเลย แบบไม่ต้องเมคอะไรกันมากเลย <laughs> เสียบไม้นะ แต่ไม่ได้เสียบปลั๊ก อ่ะโอเคครับ ได้เงินมา 150,000ใช่ไหม ตอนนี้อายุ2 เดือน เดี๋ยววิธีการเลี้ยงดูนะครับ โอ้โห จริงๆ แดงอินโดเนี่ย ตอนเบบีเนี่ย เอาการเหมือนกัน นะครับ ใครที่แบบมีตังค์แล้วแบบเฮ้ยอยากลองเลี้ยงโน่นนี่นั่นแล้ว ไม่ใส่ใจเขานะ น้องมีโอกาสยุบหรือเน่าสูงมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการดูแลนี่อีกต่างหาก แต่วันนี้เอาจุดคืนทุนก่อน เรื่องเงินทองต้องมาก่อน อายุ2 เดือน ต้องประคบประหงมอย่างนี้ฮะ ไปอีก ประมาณ 3-4 เดือนแล้วกัน คือทำไมต้องใช้คำว่าประมาณ เพราะว่า ต้นแม่แต่ละต้นแต่ละคนดูแลต่างกัน ดูแลดีให้ปุ๋ยถูกแสงได้อากาศ ถึง โอเค สภาพแข็งแรงออกลูกมาก่อน นะครับ แต่ถ้า ดูแลไม่ดีอาจจะ ยืดขึ้นไปหน่อย แต่เอาเป็นว่าถ้าต้นนี้อายุ2 เดือน 3-4 เดือนยังไงต้องออกลูกครับเนาะเพราะว่าพันธุ์นี้เขาค่อนข้างให้ลูกเร็ว ดังนั้น ถ้าเกิดเราซื้อ ใช้เงิน 150,000ลองวิ่งดู ระยะเวลาวิ่งไปอีกสัก3 เดือน นะครับ ถ้า3 เดือนมันดูเร็วไปเนาะ เรามาตีเผื่อดีกว่าเพราะว่า เผื่อนานไว้ เราจะเห็นสโคปมันแต่ถ้าเกิดเร็ว คาดการณ์ว่าเร็วแต่บังเอิญมันออกช้าเดี๋ยวจะ กระทบกระเทือนกับ บัตเจตหรือวงเงินงั้นลองดูถ้าเป็น4 เดือนแล้วกัน เราใช้เงิน 150,000เลี้ยงไป4 เดือนได้หน่อนะครับแดงอินโด ออกลูกสุขภาพดีแข็งแรงดี มาที3หน่อครับ มาที3หน่อแต่เรา ลองตีเล่นๆเอาสัก1หน่อแล้วกันเอาแบบขี้เหร่เลย4 เดือนได้1หน่อนะครับ ลองมาดูการคาดเคลื่อนของราคาแต่เอาจริงๆระยะเวลาช่วงนี้ครับ กล้วยด่างราคาลงแน่นอน ยังไงก็ต้องลง นะครับแต่ถ้า 2-3 ปีนี้เนี่ยไอการที่จะลงแบบหักดิบเลยแบบ จากแสนมาเป็นพันบอกเลยไม่มีทางไม่มีทางครับ เผลอๆเนี่ยไอช่วงระยะเวลาจากต้นเนี่ยไปถึงออกหน่อเนี่ย เผลอๆยังขาขึ้นอยู่นะ ยังขาขึ้นอยู่นะ วันก่อนผมเห็นเขาขายกัน 1.2 ล้าน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยเอาเป็นว่าลองดู ถ้าต้นนี้ อีก4 เดือน1หน่อโอ้โหจริงๆมันขี้เหร่มากเลยนะ1หน่อ เนาะแต่ลองตีดูถ้า1หน่อแล้วหน่อนี้เนี่ยผมตีขั้นต่ำแล้วกันเอาแบบขี้เหร่อีกเหมือนกันเอาสัก 80,000 แล้วกัน นะครับหน่อละ 80,000 หน่อนี้บอกขายเลย 80,000 นั่นเท่ากับว่าเงินได้มาครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่1ถ้ามันออกมา2ขายเลยนะครับ2ตอนนี้ยังไม่เอาตั้งแม่นะตอนนี้คิดเรื่องจุดคุ้มทุนกันนะ2หน่อแสดงว่า 160,000งั้นถ้าเข้าสูตรนี้นะครับ เงิน 150,000 จะคืนทุนภายใน 3-4 เดือนถ้าเข้าสูตรนี้ ถ้าใครมาบอกเฮ้ยแล้วราคาเกิดแปรผันก็ถึงบอกไงครับว่า กล้วยเนี่ย ช่วงระยะเวลาที่คนแห่กันซื้อแล้วออกมาพร้อมๆกันแล้วทำให้ราคาดิ่งดิ่งดิ่งแบบน่ากลัวแบบขี้เหร่เลยหรือหักดิบเลยเนี่ยโอกาสยังน้อยอยู่ครับ เหตุผลเพราะว่า คนเริ่มเล่นเยอะ คนเริ่มเล่นเยอะแล้วเอาจริงคนที่เล่นไม้ด่าง ซื้อแล้วเก็บนะ ซื้อแล้วเก็บ จริงๆ demand supply บางครั้งเราเอาไปเปรียบเทียบ กับสินค้าอย่างอื่นเนี่ย โอเคมันมีกลไกของมันแต่ไม้ด่างแปลกมาก แปลกมากเลยครับมันเป็นเรื่องของอีโก้มันเป็นเรื่องที่แบบ คนมีแล้วอยากเก็บ ถ้าเราเป็นคนภายนอกแล้วประเมินสิ่งที่พวกเล่นไม้รักต้นไม้ crazy หรือคลั่งไคล้กลุ่มนี้เราจะมองว่า แห่ซื้อกันไปทำไมอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงเวลาราคาก็ตก แต่แปลกนะ มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายสิบปีมานมนานแล้วครับแต่มันแค่เป็นกลุ่มเล็กๆ แต่พอ ตอนนี้มันบูมมีเรื่องของดารามีเรื่องของสื่อเข้ามาเนี่ยมันเลยแบบอ่ะผมก็ยอมรับว่าราคามันเวอร์เกินจริงแต่มันยังจะเกินจริงอยู่แบบนี้อีกระยะหนึ่ง เนี่ย คนมีตังซื้อแล้วเก็บ หมายความว่า ความยากของการที่คนจะหา ต่อไปอีกเนี่ยมันก็ยังยากอยู่ ดังนั้นไม้ด่างมันถึงแพงเรื่อยๆครับ เพราะมันไม่ใช่ของที่ซื้อมาแล้วรีบขายไป อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับอาจจะมีอีกกลุ่มเล็กๆหรือกลางก็ได้ที่ซื้อมาแล้วเปลี่ยนมือแต่คนที่เล่นไม้จริงๆซื้อมาแล้วเก็บครับ เป็นเหตุผลหนึ่ง นะ สรุป 4 เดือนคืนทุนแน่นอน แค่ว่าจะเร็วแค่ไหน นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู แล้วดอกเบี้ยล่ะเรา หมดไปเท่าไหร่ ทีนี้อัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับเราเอาเงินแบบไหนดีเอาเงินนอกหรือเงินในระบบ เอาเงินในระบบก่อนแล้วกันเงินในระบบสหกรณ์ธกส.ก็ร้อยละ7 บาท8 บาท ตีเป็น9 บาทยังได้เลย อ่ะ9 บาทต่ำไปเนาะ มาลองดูที่กฎหมายกำหนดแล้วกันเอาลองดอกร้อยละ15 15ต่อปีแล้วกัน นะครับร้อยละ15ต่อปี ถ้าเงิน150,000เงิน150,000คูณ ร้อยละ15ต่อปี มันจะตกประมาณ 22,500 เอา 22,500 เนี่ยหารด้วย12นะครับ มันจะเป็นเดือน เท่ากับว่าตกเดือนละ 1,800 เราเอาเงินมาทั้งหมด4 เดือนอ่ะลองคูณ4ไปเลยนะครับ แบบตียาวๆเลยเพราะว่ากล้วย อายุ2 เดือนไป4 เดือน6 เดือนออกหน่ออ่ะ 7,500 ครับ 7,500 7,500 เอาเงินไปคืนเขา 150,000พร้อมดอกเบี้ยก็คือ 157,500 บาทอ่ะลบกล้วย2หน่อขายแบบขี้เหร่ขี้เหร่ 80,000 แล้วกันนะครับ2หน่อก็ 160,000 จะเหลือเงินอยู่ 2,500 เนี่ย ยังเหลือเงินอยู่นะ แสดงว่าหน่อที่3กำไรแล้ว ก็อาจจะไม่เชิงกำไร หรืออาจจะกำไรก็ได้แต่แค่ว่าเนื้อในมันอาจจะมีค่าน้ำค่าปุ๋ยค่ายาถือว่าเป็นต้นทุนถือว่าเป็นต้นทุนแต่ผมก็มองว่าต้นทุนเนี้ย อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ใส่ได้นะใส่ได้ก็อาจ สัก เดือนละ 5,000 แล้วกันค่าแรง5 4 20เดี๋ยวขึ้นจอให้5 4 20ก็ 20,000 แสดงว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูต้นเนี้ย ประมาณ 20,000 เนี่ย คำนวณกันให้เห็นเลย โอเคครับพอเห็นภาพไหมครับ ดังนั้นสรุปเลยก็คือ ถ้ากรณีลงทุนเงิน 150,000 กับกล้วยด่าง จุดคุ้มทุนก็อยู่ประมาณ4เดือน แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่กล้วยไม่ตายนะ การที่กล้วยตายนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าคนที่ จะใช้เงิน 150,000 ในการลงทุนกล้วยเนี่ยเขาก็ต้องศึกษามาพอสมควร นะครับเขาคงไม่อยากให้เงิน 150,000 เนี่ย เสียทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นการเลี้ยงดูการศึกษาหาความรู้เนี่ยเขาต้องแน่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปดูแล กล้วยในช่วงอนุบาลให้เพื่อนๆนะครับ แต่แค่ว่าวันนี้เรามาถกกันแล้วว่า4เดือน ถ้าเกิดอายุต้นกล้วย2เดือนอยู่ณเวลานี้ อีก3เดือนถึง4เดือน คุณได้ทุนคืน ถ้าวันนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่กฎหมายกำหนด15% เนี่ย ดอกเบี้ยคุณประมาณ 7,000 กว่าบาท หรือถ้าคุณไปเอาเงินอะไรอะ เงินนอกระบบ20%เหรอ20%ลองคำนวณดูไหม โอ้ 150,000 20% บาทต่อเดือนเลยอะลองดูโอ้โหโหดเนาะ โอ้ไม่แนะนำ 30,000 อะ 30,000 ต่อเดือน4 3 12แสดงว่าดอกคุณประมาณ 120,000 120,000คุณจะปลด ได้ก็ต่อเมื่อ4เดือนแล้วแบบแดงอินโดออกมาสัก5หน่อ5หน่อ ลองคำนวณดูก็ได้4 3 12 120,000 120,000กับดอกอีก 150,000เป็น 270,000 270,000ถ้ากล้วยออกมาทีเดียว เอางี้ลองดู3หน่อก็ได้3หน่อ 7 3 21 7 4 28ไม่สิ70,000 8 3 24งั้นคุณต้องขาย 90,000 อ่ะ9 9 3 27ถ้าออก3หน่อแล้วคุณขายได้หน่อละ 90,000 โอเค คุณคืนทุนนะ โอ้โหนี่ขนาด100ได้ยี่นะ มันก็ต้องอยู่ที่ราคา หรือจังหวะการขายด้วยนะครับทีนี้เราลองมาดูต่อไหมครับว่าหลังจาก4เดือนแล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากเกิด4เดือน เขาก็จะออกลูกเรื่อยๆครับ แล้วแดงอินโดเนี่ยเป็นกล้วยที่แปลกด้วยก็คือตกเครือยากมาก1ต้นเนี่ย ใช้เวลาออกลูกออกหน่อไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้จากข้อมูลจากผู้ที่เลี้ยงแล้วนะครับอันนี้ต้องขอโทษขอประทานอภัยด้วยผมไม่มีหนังสือหรือแหล่งสถาบันไหนอ้างอิงเลยเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็การพูดคุยกับเจ้าของสวนที่เขาเลี้ยงมานะครับดังนั้นทั้งหมดนี้ที่ท่านฟังอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของความคิดส่วนตัวของ กลุ่มคนหรือตัวกับผมเองนะครับแล้วก็ เรียกอะไรดี ก็คงไม่ได้ส่งเสริมให้คนมาเล่นกล้วยด่างหรือค้าขายอะไรพวกนี้แหละครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดู ขอให้เอาข้อมูลนี้ ไปเป็น อีกหนึ่งปัจจัยอีกหนึ่งเหตุผลในการ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆเพื่อนๆมีคำตอบอยู่ในใจ ผมอาจจะชี้นำอะไรไม่ได้มากแต่แค่ว่าให้เห็นภาพก่อนว่าเงิน 150,000 กับการลงทุนกล้วย1ต้นเนี่ยใช้ระยะเวลา 3-4 เดือนในการคืนทุน นี่เป็นเรื่องของการประมาณการซึ่งองค์ประกอบมันต้องประกอบในเงื่อนไขของว่าโอเค 1 กล้วยไม่ตาย 2 ราคากล้วยไม่ได้แบบหักดิบหรือดิ่งลงเหวเลยเนี่ย มันอาจจะปรับลงบ้าง การปรับลงของราคา มันก็ต้องแลกกับการที่เราต้องผลิตจำนวนก็คือขายจำนวนให้เยอะขึ้น นะครับแต่ก็อย่าลืมอีกเงื่อนไขหนึ่งคือแล้วถ้าราคามันดีดสูงล่ะ บางครั้งการขาย1หน่ออาจจะได้กำไรด้วยซ้ำ ซื้อมา 150,000 อีก4เดือนคุณขายได้หน่อละ 300,000 400,000 เป็นไปได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้แต่แค่ว่ามันมี ทั้งกราฟขึ้นและกราฟที่ตกลงมาแน่นอนครับนี่คือเรื่องของการลงทุน ก็อยากให้เอาข้อมูลนี้ ฝากไว้นะครับแดงอินโดถือว่าเป็น พืชเศรษฐกิจ อีกตัวหนึ่งแล้ววันนี้ผมก็จะเอาตัวอย่างของชื่อน้องเบิร์ดละกันผมก็ขออนุญาตน้องเบิร์ดด้วยวันนี้ ขอโปรโมทในเรื่องของกลุ่มนะครับกลุ่มกล้วยของ น้องแอดมินโอนะฮะแอดมินโอ ชื่อกลุ่มว่า ทาสรักกล้วยโอ้โหฟังชื่อเหมือนแบบคนลุ่มหลงนะฮะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ คือในกลุ่มนี้มีคนยังไม่กี่พันนะแต่เป็นกลุ่มคนที่รักกล้วยจริงๆแล้วก็ เมื่อวันสัก2วันก่อนเองน้องเบิร์ด ขายแดงอินโดนะครับ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นต้นแม่แล้วก็มีหน่อติดด้วยอีกหน่อหนึ่งอะ1.2 ล้านครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเบิร์ดด้วยแล้วก็ คุณลูกค้าน่ารักมากนะครับน้องสาว จำชื่อน้องไม่ได้แต่สวยน้องสวยเป็นนักแข่งรถนะครับ นักแข่งรถ จำได้หลุย <laughs> นางฟ้าหลุยอะไรสักอย่างนะครับก็ เป็นเด็กยุคใหม่เป็นเด็กยุคใหม่คนเก่งนะครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับกล้วยเนี่ยผมถึงบอกว่า เฮ้ย ลองเปิดใจ ให้กับโลกของไม้ด่างดูนะครับ คน รักไม้คนที่อยู่ในกลุ่มไม้ ถ้าจะแบ่งนะครับ โดยส่วนตัวผมมองเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ อาจจะรักกล้วยหรือรักไม้ด่างเนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเรื่องของโอกาสซึ่งทุกคนแสวงหาโอกาสอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร แต่แค่ว่าถ้าเน้นไปเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจ คุณก็ จะได้อยู่ในโลกของธุรกิจแต่ผมเชื่อว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยความรู้สึกอยู่ด้วยความรักในต้นไม้จริงๆรักในไม้ด่างจริงๆเรื่องผลกำไรขาดทุนก็อาจจะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งแต่กำไรที่เห็นชัดที่สุดคือวันแรก ที่คุณได้ กล้วยหรือได้ไม้ที่คุณรักเข้ามานั่นคือความสุขครับความสุขของคนรักต้นไม้ คุณลองมีฮะคุณลองเลี้ยงดู ถ้าคุณ เลี้ยงต้นไม้สักต้นคุณก็ จะรักต้นไม้ทั้งโลกนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็เล่นไม้ด่างแบบมีสตินะครับหวังว่าคง เป็นกำลังใจให้กับช่องของจเร รีแลคซ์กันแบบนี้ไปอีกนานๆนะครับ บ๊ายบายขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามชมมาจนจบบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งลุกครับยังมีต่อครับ แต่ไม่มีไมค์แล้วเอาเสียงสดๆเลย ก็หลังจากทำคลิปเมื่อกี้เสร็จเรามานั่งคำนวณอ๋อเดี๋ยวนะ อายุกล้วยซื้อมา2เดือน ถ้าอีก4เดือนให้หน่อเนี่ยคือออกหน่อ ดังนั้นเขาจะมีอายุที่อยู่ติดต้นอยู่โอ้ยมันต้องไปอีกเดือนถึง2เดือน งั้นมันต้องเป็น6เดือนแล้วนะ โอ้โหเอาเป็นว่า สรุปให้ท้ายแล้วกันนะ จุดคุ้มทุน ขอขยับเพิ่มอีกเดือนนะ เป็น5เดือนดีกว่า5เดือน มันอาจจะดิ่งไป6หรือจะย่นมา4งั้นขอตรงกลางนะครับจุดคุ้มทุนเงิน150,000จะอยู่ในเรท5เดือน นะครับเดี๋ยวต้นนี้พี่จะทำคลิปให้รอบ2ให้ดูว่า เท่าไหร่แน่ๆแต่นี่คือการประมาณการซึ่งมันอาจจะเร็วกว่า1เดือนหรือช้ากว่า1เดือนมันไม่น่าจะทิ้งนี้นะครับสรุปปิดท้ายหนังจบแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ